ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลสุไพบูลย์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา จัดการศึกษาเด็กปฐมวัย ในเด็กอายุ 2 ปี 5 เดือน ถึง 4 ปีบริบูรณ์ ด้วยการใช้แนวคิดไฮสโคปตั้งแต่ปี พ.ศ. 2562 ภายใต้การนำของ นายอำนาจ สมน้อย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสุไพบูลย์ หลักการคือ ให้เด็กได้ฝึกเรียนรู้ผ่านกระบวนการเล่น เน้นลงมือทำ เพื่อให้เด็กยุคใหม่มีพัฒนาหลากหลายรอบด้าน รู้คิด ปฏิบัติได้ และมีความสุขในการเรียน เมื่อมาถึงโรงเรียน เด็กๆทุกคนต้องทำการเช็คอิน ติดรูปตนเองบนแผ่นเช็คอิน เก็บกระเป๋า และส่งการบ้าน หลังจากนั้นเด็กๆก็จะมาเข้าแถวเคารพธงชาติ
ธงชาติ และเพลงชาติไทย
กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ในรูปแบบและทิศทางต่างๆ เช่น การเคลื่อนไหวอย่างอิสระ หรือการเคลื่อนไหวตามจังหวะ โดยใช้เสียงเพลงหรือดนตรี เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ การประสานสัมพันธ์ของกลไกในร่างกาย
ใสแข็งแรง ออกกับแก้มแดงแดง เราเข้มแข็ง
กิจกรรมพานิทานกลับบ้าน เปิดโอกาสให้เด็กๆได้เลือกหนังสือนิทานที่ตนเองสนใจกลับไปอ่านที่บ้าน โดยให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟัง เด็กๆสามารถเลือกยืมนิทานกลับบ้านได้ทุกวัน โดยมีกติกาว่าต้องนำหนังสือเล่มเก่ามาคืนก่อนถึงจะยืมเล่มใหม่ได้ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ฝึกให้เด็กได้มีโอกาส ฟัง พูด สังเกต คิด แก้ปัญหา ใช้เหตุผล และฝึกปฏิบัติ โดยจะส่งเสริมเรื่องพัฒนาการด้านภาษาเป็นหลัก กิจกรรมวางแผนปฏิบัติทบทวน เป็นช่วงเวลาที่เด็กจะได้วางแผน ปฏิบัติ ทบทวน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของตนเอง เริ่มจากการวางแผน เด็กๆจะได้เลือกกิจกรรมหรือสิ่งที่อยากเล่น รวมทั้งเลือกพื้นที่หรือมุมที่ตนเองสนใจ อยากจะเข้าไปเล่น
มาวางแผนก่อนเล่นกันเถอะ
ต่อมาจะเข้าสู่ขั้นตอนของการปฏิบัติ เป็นช่วงที่เด็กลงมือปฏิบัติธรรมตามที่ได้เลือก เป็นการสร้างองค์ความรู้ผ่านการเล่นในแบบต่างๆ ได้แก่ สำรวจการประดิษฐ์ การสร้างสรรค์ การสมมุติ และการตั้งกติกาแบบเกม กิจกรรมทบทวนการเล่น เป็นกิจกรรมการทบทวนสิ่งที่ตนเองทำ โดยได้เล่าสิ่งที่ตนเองเล่น พร้อมทั้งคิดทบทวน ตั้งแต่แผนแรกเริ่มที่ได้วางไว้ ฝึกให้เด็กใช้ภาษา อภิปราย ไตร่ตรอง และวิเคราะห์ กิจกรรมกลุ่มย่อย เป็นกิจกรรมการเรียนรู้แบบลงมือทำ ร่วมกันเป็นกลุ่มของเด็ก 5-8 คนต่อครู 1 คน โดยครูเป็นผู้ริเริ่มกิจกรรม ที่อยู่บนพื้นฐาน พัฒนาการและความสนใจของเด็กๆ กิจกรรมเล่นสนุกนอกห้องเรียน เป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆออกไปเล่นนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังกาย เคลื่อนไหวร่างกาย และแสดงออกอย่างอิสระ โดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก กิจกรรมสดชื่นหลังตื่นนอน เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนกลับบ้าน เช่น การทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ การฟังนิทาน การร้องเพลง รวมถึงการเล่นเกมการศึกษา ก่อนกลับบ้านเด็กๆต้องเช็คเอาท์โดยเก็บรูปไว้ในกล่องให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ผลการดำเนินงานโครงการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสุไพบูลย์ประจำปีการศึกษา 2565 เราได้นำภาพโครงการมาให้รับชมเป็นบางส่วนดังนี้ค่ะ โครงการซ้อมแผนหนีไฟ เพื่อให้เด็กได้รู้จักวิธีเอาตัวรอดเมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ โครงการสวนผักหนูน้อย เด็กได้เรียนรู้สิ่งแวดล้อมรอบตัว มีจิตใจรักธรรมชาติ และสังเกตการเจริญเติบโตของพืช โครงการหนูน้อยลอยกระทง ปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีไทย โครงการเยี่ยมบ้านหนูน้อย ประสานความร่วมมือในการพัฒนาเด็กปฐมวัย เพื่อสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้ปกครองและผู้ดูแลเด็ก เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุง แก้ไข ส่งเสริมพัฒนาการเด็กไปในทิศทางที่ดีขึ้น โครงการส่งเสริมการเรียนรู้และวิธีการเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถยนต์ เด็กเล็กได้เรียนรู้การปลดล็อกประตู การใช้แตรรถยนต์ การลดกระจกเมื่อติดอยู่ในรถยนต์ โครงการเฝ้าระวังและป้องกันการเกิดเหตุการณ์จมน้ำ เด็กได้รู้จักการระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน ตระหนักถึงความปลอดภัยจากอุบัติเหตุการพลัดตกน้ำ